นี่คืออุปกรณ์ที่ผม ภูมิใจนำเสนอนะครับ นั่นก็คือวาล์วลูกลอยเอาไว้ เปิดปิดน้ำอัตโนมัตินะครับผมถ้าน้ำเต็มนะครับ เขาจะควบคุมไม่ให้น้ำไหลนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปิดน้ำหรือว่าระดับน้ำลดลงนะครับ วาล์วตัวนี้นะครับจะช่วยปล่อยน้ำเข้าไปในแท้งหรือว่าอ่างของเรานะครับ เราไม่ต้องมาคอย เปิดปิดบ่อยๆนะครับ เป็นการเสียเวลาครับ ตรงนี้ครับผมปล่อยน้ำออกไปนะครับ เมื่อระดับน้ำตัวนี้ต่ำลงนะครับ วาล์วตัวนี้ก็จะเปิดน้ำนะครับผมให้น้ำไหลลงไปนะครับ ถ้าน้ำเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะ ปิดนะครับ ไม่ให้น้ำไหลนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม น้ำจะเริ่มไหลช้าลงนะครับเพราะว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ ถ้าระดับน้ำต่ำกว่านี้เขาจะไหลแรงกว่านี้นะครับผม ใช้งานง่ายนะครับติดตั้งง่ายๆนะครับ ใช้กับข้อต่อตรงนี้นะครับผม เป็น ตัวเกลียวในนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม